ครับลุงทองกะ พาพี่น้องมาชม ปลาข้าวเหนียวลุงทองคือเก่าเนาะครับผม ออก ออกแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเด้อพี่น้องเด้อบานนี้ห่วง เริ่มสวยงามแล้วครับผมนกกระลายพี่น้อง พูนบินกันเป็นเต็มอยู่เนาะครับอ่ะ กินไปเนาะอืม ลุงทองก็ที่ได้มาเห็ดไอ้ก้าไล่นกไว้อยู่ดอกครับผม เนาะ ป้องกันไว้แน่แห่งแต่น้อยๆอยู่ นะครับผมนี่ ออกแล้วเนาะครับเกือบเต็มพื้นที่แล้วพี่น้องนี่งานหนึ่งนี่ นะครับโอ้ยห่วงสวยงามพี่น้องห่วง ห่วงเขาเพิ่นก็หูสึกว่าสวยงามดีเนาะครับผม ห่วงกะ ใหญ่สมต้นอยู่พี่น้องเนาะ ห่วงเพิ่นกะใหญ่สมต้นอยู่เนาะครับผมอืม ห่วงกะหูสึกว่าใหญ่สมต้นดีอยู่ เนาะครับผม อืมน้ำหนักกะคงจะดีพี่น้องนี่ เพราะข้าวเพิ่นกระนมล่วงแล้วเนาะครับผม น้ำหนักก็คงจะดีอยู่เนาะ อืม นะครับผมนี่ อืมเขาทาอยู่พี่น้อง เขาเม็ดยาวๆเนาะครับผมเม็ดยาวๆคล้ายๆกับเขาหอมมะลิ นะครับพูนฟังทั้งผุนกับว่าท่านได้ออกหมดดอกพี่น้องพุ่น นะครับผม ฟังทั้งนี้เป็นงามกลัวเพิ่นก็เลยออกเนาะพี่น้องเนาะนี่ เหลือฟังทั้งผุนนะครับผม นี่คือข้าวเหนียวนะครับลุงทองกับว่าท่านได้การันตีดอกว่าเป็น ข้าวพันธุ์นาขาวอีหยังคือจังไดเนาะพี่น้องลุงทองกับบุหูจักพันธุ์เขา ก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆ นะครับ <laughs> ลุงทองพึ่งได้มาใส่ มาลองเบิ่งเนาะครับผม ครับ ก็เห็น เพื่อนๆ เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่าเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่เนาะ พันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์นาขาวเพิ่นว่าเนาะครับผมอ่ะ สิพันธุ์ใดก็ตามเนาะพี่น้องขอให้เป็นข้าวเหนียว อ่อนนุ่มกินได้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมกลับมา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะปลาข้าวเหนียวหนึ่งไลครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้องใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับผม นะครับขอสวัสดีครับผม